สวัสดีจ้าพี่น้องมาพ้อกับหนูอีกแล้วค่ะในช่องหนูเมย์กินแซ่บจ้ะมาจ้ะพี่น้องมื้อนี้เฮามีเมนู ตับสดจ้ะ ซอยจุตับสดจ้ะพี่น้องนี่ ตับสดๆเลยจ้ะนี่ป๊าดพุ่นนะจ้ะ ลิ่มใหญ่ๆเลยเนาะจ้ะเนาะมากับผักหลากหลายเป็นสวนเลยจ้ะมื้อนี้ แล้วก็คันแท่นาค่ะ นี่คันแท่นา สดๆเลยจ้ะมากับแจ่วเพี้ยขมๆจ้ะพี่น้อง มาเฮามาหั่นกันเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ขออนุญาต อันนี้ไว้นี่ก่อนนะคะ โอ้ย หลายคัก มาสู่พี่สู่น้องกินละค่ะพี่น้อง หั่นให้กันเบิ่งคักๆเลยค่ะมื้อนี้ โอ้ย ตับสดๆ แจ่วเพี้ยขมๆเนาะค่ะ มาจ้ะพี่น้อง ตับสดๆเลยค่ะ มา เอาไหม โอ้ย ไปเบิ้งเมื่อกี้นี่ไหมคะพี่น้อง ไม่หนูแบตเมิดโอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แต่ว่าอัดได้หลายแล้วค่ะพี่น้องตับจังว่าฟังหนึ่งหนูกินไปเมิดแล้ว แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเฮ็ดให้เฮ็ดสู่พี่สู่น้องเบิ่งไหมเนาะค่ะเนาะ โอ้ย เสียดายเด้ค่ะพี่น้อง เมื่อกี้นี่แบบ โอ้ย ก็เป็นความสะเพร่าของเจ้าของล่ะค่ะพี่น้อง ตับแบบสดๆ แต่หังบ่ได้ยินเสียงค่ะพี่น้องเมื่อกี้นี่โอ้ยเสียดายให้ นี่จ้ะ หวานจ่วยเลยนะคะพี่น้องนี่มาแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้อง กับแจ่ว แจ่วก็กินไปแล้วล่ะค่ะพี่น้องนี่โอ้ย <laughs> ฮะเอาไหมค่ะเอาไหม ขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะ นี่ลูกโดด กระเทียมจ้ะ มา เริ่ม อืม อันนี้ไม่ได้ใส่ไหมเลยนะคะพี่น้อง อืม อืม สู้ชีวิตชีวิตสู้กลับจ้ะพี่น้อง อืม รากใบบัวบกจ้ะเนี่ย หวาน ตับสดนี่คันตับสดอีหลีบ่คาวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คลิปตอนแรกที่หั่น ที่หั่นตับแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไมค์มันดับไป <laughs> นี่ค่ะ อุปสรรคมีไว้พุ่งชน สู้ต่อไป อืม ผักแพรว บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาจ้ะพี่น้อง อืม อืม หูเสือจ้ะ น้ำจิ้มก็สิหมดแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ถ้าเอาคลิปอ่า ที่กินก้อนหนานี้ลงแล้วบ่มีเสียงแล้วอันก็ให้ก็เบิ่งให้หนูในเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อืม ผักแพรว คำสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้อง ส่งพี่ส่งน้อง หมดพอดีจ้ะน้ำจิ้ม อืม เอาละจ้าพี่น้องมื้อนี้หนูเมย์ก็อิ่มแล้วค่ะ กราบขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินดิบบ่กินเนื้อเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนูเมย์กินแซ่บด้วยนะคะมื้อนี้หนูเมย์ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ